สวัสดีครับคุณยายชัยครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ครับผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายชัยครับในงวดของวันที่1 เมษายน 68ครับท่านผู้ชม วันนี้คุณยายก็พักผ่อนอยู่บ้านเนาะ
จ้ะ
ครับมื้อนี้คุณยายเฮ็ดอิหยังครับ
นั่นที่ตากไหลอยู่ว่าสิตำ
อ๋อทาสีแล้ว
ทาสีแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมคุณยายอยู่บ้านเฮ็ดไหลครับท่านผู้ชมครับเคยเห็นบ่ครับ ไหลแล้วคุณยายก็เอามาย้อม
เอามาย้อม
ครับย้อมแล้วคุณยายก็สิ
ตำสิท่อ
ตำ ท่อคือผ้าไหมเนี่ยเนาะคุณยายเนาะ
เออก็มันก็มีพื้นเพื่อน
ครับท่อเป็นศาสตร์
ท่อเป็นศาสตร์
ไว้เอาไว้ขายหรือว่า
ขายกับลังเทือก็ได้ขายลังเทือก็บ่ได้ขายเก็บไว้
เก็บไว้ อ๋อครับครับ
มันหามีงานมีหยังสิก็
ก็บริจาคไป
พอได้เอาลงมาเฮ็ด
อ่ะอ่ะ
งานเฮ็ดหยังจังซี่ไว้ถ้ามีแขกมีหยังมาสิ
อืม ครับครับ แล้วไหลนี่คุณยายไปหาเองบ่ครับนี่ครับ
บ่ปลูกไว้ในสวน
อ๋อที่ว่าอยู่หลังบ้านเนาะ
นั่นล่ะ <laughs> ได้หลายตีนั่น
อู้ได้หลายแล้วเนาะ ครับ ย้อมคุณยายก็ย้อมเอง
ย้อมเอง
เฮ็ดเองทุกขบวนการ
ทุกเบิด <laughs> เฮ็ดเบิดซุอย่าง
ครับครับถ้าคุณยายขายผืนละจักบาทครับผม
พื้นละ150
ผืนละ150
จ้ะ
กว้างกี่เมตรยาวกี่เมตรครับ
บ่ฮู้แหล้วนั่นปื้ม นั่นเด้ตัดไว้นั่นมันสิ
แต่คุณยายขายนี่ผืนละ150 บาท ครับ
150
ถ้าผู้ใดสนใจก็มาเนาะมาหาคุณยายครับท่านผู้ชมครับไหลครับคุณยายปลูกไว้ปลูกเองครับ
มา ไหล ปลู กเอง
เดี๋ยวนี้ถ้าไปหาตาม ริมคลองก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
บ่ใครมี
ครับครับ
อยู่นี่ก็กระจกแล้ว
ครับมื้อนี้คือใส่ทองเส้นใหญ่แท้ครับคุณยาย
<laughs>
ครับก็เฮ็ดให้ตะของดูดีเนาะคุณยายเนาะครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณยายชัยเว้า
เออ
ความฝันให้ฟังแหน่เนาะ
จ้ะ
คุณยายชัยบอกว่าฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ฝันแล้ว
คุณยายฝันมื้อใดครับ
ฝันเมื่อคืนวาน
เพิ่งฝัน
เพิ่งฝัน
อ๋อครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้เริ่มเว้าเลยเนาะครับ
จ้ะ
ครับฝันเห็นหยังแน่ครับคุณยายครับ
ฝันเห็นพอ
ครับ
ฝันเห็นพอบัดนี้พอแล้วตายแล้วบัดนี้ ก็เลย ไปเบิ่งซองเบิ่งในโลงเราเราลุกขึ้นมาเราก็บ่เว้าอิหยัง
ครับ
แล้วก็ว่า เออพอสิไปก่อนเด้อเพิ่นว่าแต่แค่นี้พอสิไปก่อนเด้อจะไปไสละพอเฮาก็ไปเฮือนเฮาพุ่นแล้วเพิ่นว่า
ครับ
บ้านเฮาพุ่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็ไปบ้านเพิ่น
ครับครับ แล้วจังใดอีกครับ
บัดนี้ก็เห็น มีอันเลขในโลงเพิ่นนั่น842
อืม คือคุณยายชัยนี่ฝันประมาณนี้
จ้ะ
ฝันบ่ยาวเนาะครับ
บ่
คุณยายฝันนี่คุณยายไปอีหยังครับผมในความฝัน
ในความฝันนั่นไปย่างไป ย่างไปก็ไปดิไปเห็นเพิ่นเอ้าโล่งไผหนอคือโล่งพอเถอะก็เลยว่า
พอไป
ก็เลย
เห็นโลงตั้งอยู่บ่ครับ
เออไปเห็นโล่งตันอยู่ ว่า พ่อกูว่าตายคือยังอยู่ว่ะ
เราลุกขึ้นมาจากโลง
บัดนี้แล้วก็เลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาก็ถามเรา จะสิไปไสล่ะพ่อเฮาก็สิไปบ้านเฮาแล้วนะเฮาบ่ได้อยู่บ้านนี้เด้เพิ่นว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮือนนี่เพิ่นว่า เฮาไปอยู่บ้านใหม่แล้วเพิ่น
อ๋อ ครับเราบอกว่าเราไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
เออไปอยู่บ้านใหม่แล้ว
ครับคุณยายชัยก็เลยไปเบิ่งอยู่ตรงโลง
ตรงโล่ง
แล้วเห็นเลข
เออให้เลขเพิ่น
เห็นเลข 842บ่ครับ
จ้ะ
ไอ้เลขอยู่ตรงหม้องไหนครับที่คุณยายเห็น
อยู่ตรงไอ้โล่งเพิ่นนั่น
อยู่ใต้
อยู่ทางใต้
ตรงที่เพิ่นนอนนั่นบ่ครับ
เออ เพิ่นลุกขึ้นมา ก็เลยเห็น มันติดอยู่ในอัน กระดานน่ะ ที่เขาปูน่ะ
อ๋อ ครับเลขตัวนี้คุณยายจำได้ชัดเจนบ่ครับ
จำได้อยู่
อันนี้เพิ่งฝันเมื่อคืนเนาะ
จ้ะ
ถ้าผมมาช้ากว่านี้นี่คือ
<laughs> ก็
ลืม
สิลืมไปเลย
<laughs> จังหวะดีเนาะคุณยาย
เรียกจังหวะดีอยู่
ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยบางเที่ยนี่ถ้าคุณยายฝัน เอาไว้โดนๆนี่ลืมเลยเนาะ
ลืม
ครับเพราะว่าคุณยายก็อายุหลายแล้วเนาะครับคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาครับ
สิลืม
คุณยายครับแล้ว ผมขอถามหน่อยครับไอ้พ่อของคุณยายชัยเนี่ยครับเพิ่นเสียชีวิตไปโดนหรือยังครับ
ด้นละล่ะ
เพิ่
ตั้งแต่84 ปี
นเสียชีวิตตอนอายุ
84
84
จ้ะ
อ๋อครับครับ แล้วถ้าฝันแบบนี้เนาะคุณยายสิตีตัวเลข
ก็ว่าผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าก็ว่า90แล้ว
อันนี้คือตีเพิ่มเติม
ตีเพิ่มเติม
นอกเหนือจาก
ผู้เฒ่า
นอกเหนือจากเลขที่เจ้าของเห็นแล้วแม่นบ่ครับ
เออ นอกเหนือจากเห็นแล้ว
อ๋อครับครับ
กับผู้เฒ่ามันบ่แม่นผู้หนุ่ม
ครับ คุณยายชัยฝันเห็นพ่อนี่ตั้งแต่เพิ่นเสียไปฝันเห็นเพิ่นดุบ่ครับ
ฝันเห็นสองเถื่อ
ตั้งแต่เสียไปนี่
แต่เสียไป
ไอ้เพิ่น
แม่ก็ฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
อ๋อครับไอ้พ่อนี่เพิ่นมาให้โชคบ่ครับรอบแรก
ก็ลางเทื่อเพิ่นก็ให้ลางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้ปานนี้เนี่ยคนบ่เคยซื้อเนาะก็บ่ได้ซื้อ
หรือว่า ปก
มัน
ติแล้วยายชัยก็บ่ซื้อเลขอยู่แล้วเนาะ
บ่ซื้อ
ครับแต่ก่อนเห็นบอกผมว่าเล่นเลขอยู่แล้วก็เลิกเนาะ
เล่น เลิก
ก็บ่เล่นมาโดนแล้ว
เลิกแล้ว
แต่มักแนวทางเลข
แต่มักอยู่หักบ่เล่น
เวลาฝันก็สิไปเว้ากันอยู่บ้านยายส่งเนาะ
เออ เพิ่นว่าจะส่ง
เว้าสู่คนอื่นฟัง
เออพอชูเนินฟัง
ให้เพิ่นซื้อ
ให้เพิ่นซื้อ
อ๋อครับครับนี่ก็ถือว่าฝันดีเนาะไอ้ตัวเลขก็ตามนี้เลยบ่ครับ
จ้ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เนาะครับที่คุณยายให้ผมเขียนไว้ให้เนาะครับเลขที่คุณยายเห็นครับอยู่ที่โลงของพ่อครับที่พ่อเพิ่นลุกขึ้นมานะครับคือ842ครับท่านผู้ชม ที่ผมวงกลมไว้ให้เนาะครับ
จ้ะ
แล้วก็084ก็คือคุณพ่อของคุณยายชัยนะครับท่านเสียตอนอายุ84ปีเนาะยายครับก็คือคุณยายก็เลยเอา0มาใส่ครับเป็น084ครับท่านผู้ชมเสียชีวิตตอนอายุ84ปีครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับแล้วก็คุณยายตีเพิ่มเติมคือ90คนแก่ก็9 0ก็คือตายไปแล้วเนาะ
ตายไปแล้ว
ให้ระวัง60ไว้ด้วยครับอันนี้คุณยายก็ตีตามความเข้าใจของคุณยายเองครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูครับ
จ้ะ
เลขที่เห็นนี่ก็คือมาตรงกับ อายุของพ่อด้วยเนาะ
จ้ะ
คือ84ครับท่านผู้ชมครับ เลขที่ ท่านลุกขึ้นมาจากโลงครับหรือว่า พอสิมาให้โชคบ่ครับคุณยาย
บ่ฮู้บ่ฮู้
ให้เลขให้เบอร์บ่เนาะ
บ่
ครับท่านผู้ชมก็ระวัง ซื้อขึ้นลงน้ำแน่ครับถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับ
จ้ะ จ้ะ
บางเทีมันอาจสิบ่มาตรงๆเนาะยาย
จ้ะ
มักบ่ครับเลขนี่ครับคุณยาย
ก็มักอยู่ก็คือซื่อเตือนแหล้วมายามใดก็ยังว่าหันถึง บอกว่าให้กลับหางกลับหัวในเด้อ
ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลูกนำ
คุณยายว่ามักอยู่เนาะ
มักอยู่
ครับครับ อันนี้เห็นชัดเจนแล้วก็จำไว้
จ้ะ จำไว้
อ๋อครับโอเคครับสรุปแล้วก็คือ ฝันเห็นพ่อนอนอยู่ในโรงแล้วพ่อก็ลุกจากโลงขึ้นมาครับแล้วคุณยายชัยก็เห็นเลขที่
จ้ะ จ้ะ อยู่ในโรง
อยู่ในโรงเนาะก็คือ842ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาดูครับความฝันของคุณยายก็มีประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับคุณยายอวยพรให้ลูกหลานน้ำเนี่ยครับ
สาธุขอให้โชคดีเด้อขอให้ร่ำให้รวยให้ถือหวยรางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้อ
สา
ให้ถือตรงๆ
ธุครับ ครับ
พอได้อันพอได้เงินได้ทองพอได้อันนี่พุ่นละ
ครับขอบคุณครับคุณยายครับ
สาธุ ทำมาค้าขึ้น